สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ มาพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะคะมะลิก็ขออนุญาตทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หลายๆท่านก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์นะคะ เกี่ยวกับลายเซ็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ของปู่วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ เกี่ยวกับลายเซ็นโชคลาภว่าจะมีไหมนะคะ วันนี้มะลิก็ขออนุญาตพูดให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้หายสงสัยนะคะสำหรับลายเซ็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่หลายท่านรอคอยนะคะ ตามที่มะลิได้กราบเรียนถามปู่ท่านนะคะ วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ก็ไม่มีลายเซ็นนะคะมะลิก็ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ว่าปู่วัดสว่างธรรมบันดาลสำนักสงฆ์อำไพวัลย์นะคะ วันที่หนึ่งมีนาคมหกสี่นะคะ ปู่ท่านไม่ได้เขียนลายเซ็นนะคะมะลิก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะหายสงสัยนะคะ วันนี้มะลิก็มี อะไรหลายๆอย่างนะคะ มาพูดให้ท่านผู้ชม ได้รับฟังนะคะ ท่านผู้ชมก็ใจเย็นใจดีมีสุขนะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคนะคะ ใจเย็นๆสบายๆนะคะ แต่ปู่ท่านก็เมตตาบอกว่า ให้พยายามดูอักขระยันต์กระเป๋าให้ดีนะคะ โชคลาภครั้งนี้ปู่ท่านบอกว่า อยู่ในอักขระยันต์กระเป๋าแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ตาดีมีโชคนะคะท่านผู้ชม ท่านบอกว่าท่านเมตตาให้แล้วนะคะ อยู่ในอยู่ในกระเป๋าอักขระยันต์ที่เจิมนะคะ ที่ เป็นอักขระยันต์ที่เจิมกระเป๋านะคะ ท่านผู้ชมก็ ไปดูอักขระยันต์กระเป๋าดีๆนะคะ วันนี้นะคะมารีก็ได้มาทักทายท่านผู้ชม ก็เป็นห่วงท่านผู้ชมหลายท่านนะคะที่ ที่รอคอยนะคะ เกี่ยวกับลายเซ็นนะคะ มารีก็ได้กราบเรียนถามปู่ ปู่ท่านก็บอกว่าครั้งนี้ท่านไม่ได้เขียนลายเซ็นนะคะ ท่านผู้ชมก็คงจะหายสงสัยนะคะมารีก็ จึงขอแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับทราบนะคะ ก็ขอแจ้งให้เข้าใจตามนี้นะคะ ก็ท่านผู้ชมก็ใจดีใจเย็นสบายๆนะคะ ฟังให้จบคลิปก็จะเป็นการดีนะคะ ก็จะเข้าใจนะคะท่านผู้ชม มะลิเองก็เห็นใจท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ ที่ถามเข้ามานะคะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ดีนะคะ ก็เลยนำแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพราะว่า จุดเด่นจุดเด่นๆที่สุดเกี่ยวกับโชคลาภของ ของวัดสว่างธรรมบันดาลก็คือลายเซ็นตัวเลขโชคลาภนะคะ นี่ก็คือจุดเด่นที่สุดของสำนักนี้นะคะ แต่ว่า แต่ถ้าเกี่ยวกับโชคลาภก็จะมีหลากหลายนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลก็มีหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขโชคลาภขันน้ำมนต์นะคะ แล้วก็ ปริศนาอักษรย่อโชคลาภนะคะ มีความฝันโชคลาภนะคะ แล้วก็มีอักขระยันต์เจิมรถ เจิมกระเป๋านะคะ หรือว่าเจิมวัตถุมงคลนะคะ ก็มีหลายมีหลากหลายนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภของสำนักนี้ แล้วแต่ปู่ท่านจะเมตตานะคะ มีมีรูปภาพปริศนาโชคลาภด้วยนะคะ ปริศนาธรรมตัวเลขโชคลาภหลายๆอย่างนะคะ เรียกว่าเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภหลายๆอย่างก็ว่าได้นะคะ ที่ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เคยให้มาตลอดนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นตัวเลขโชคลาภลายเซ็นนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของสำนักนี้นะคะ วันนี้มะลิก็ได้มาแจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพราะว่า มะลิก็เห็นถามเข้ามาหลายท่านนะคะ ก็เลยขออนุญาตท่านผู้ชมช่วงนี้นะคะ ขออนุญาต แจ้งในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าก็ขอให้พยายามติดตามไว้นะคะ หากมีอะไรเด็ดๆเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภของวัดสว่างธรรมบันดาล มะลิก็จะนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ปู่ท่านก็บอกแล้วนะคะ ปู่ท่านบอกแล้วว่า ตัวเลขโชคลาภอยู่ในกระเป๋านะคะ ตัวเลขโชคลาภอยู่ในกระเป๋า ตาดีมีโชคลาภก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ ตาดีมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ หรืออยู่ตามอักขระยันต์ที่ท่านได้ เมตตาเมตตาเขียนให้นะคะ ปู่ท่านก็เน้นย้ำบอกมาตลอดนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองย้อนดูคลิปดูก็ได้นะคะ ก็จะได้มีความชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แต่ว่าก็พยายามติดตามไว้หามีอะไรเกี่ยวกับตัวเลขโชคลาภแบบ ไวๆนะคะ <laughs> มารีก็จะนำมาฝากท่านผู้ชม แบบโดนๆเลยนะคะ ถ้า มีโชคลาภนะคะ ก็ท่านผู้ชมก็พยายามติดตามไว้นะคะ สาธุขอพรขอบารมีหลวงพ่อพระงาม ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภนะคะ ขอให้มีเงินมีทองไหลมาไม่ขาดสายนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ท่านผู้ชม อายุมั่นขวัญยืนนะคะ มะลิก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ